โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในเกม OP Sailing Kingdom นั่นเองนะคะ ซึ่งอุกุเนี่ยได้มีการโพสต์ โค้ดนะคะ เป็น redeem code ลงไปในหน้าเพจ ซึ่ง ก็เมื่อเติมโค้ดแล้วว่ามันก็จะได้พวกแบบบัตรหรือว่าตั๋วพวกที่จะมาแบบกดกาชากันนะ เพราะฉะนั้น <laughs> ตอนนี้ก็เลยมีตั๋วมากดกาชา เราจะมากดกาชากันดีกว่า มาจัดไป ใครที่งงว่าแบบอยู่ดีๆเกมนี้มันได้ยังไงนะ คือกดตาม คือกูอะกดตามไอ้นี่มาเว้ยอะไรนะ
容赦しないわ。
พวกแบบโฆษณาเวลาเล่นเกมอะ <laughs> แล้วมันก็มาเจอเกมนี้นะคะ ซึ่งเราเป็นแฟนวันพีชอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น พลาดไม่ได้ก็เลยโหลดมาลองเล่นนะคะ ซึ่งมันก็โอเคอะมันเป็นแบบ มันมีภาพแบบวันพีชให้ได้แบบสนุกสนาน เพราะฉะนั้นก็เลยนี่แหละ มาเล่นอยู่นะคะ อุ๊ย ได้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อีตัวนี้ อีแบบศาสตราจารย์บ้าบอนี่เอง <laughs> คลาวน์ อุ๊ย โอ้ มีได้แบบได้ SSR คือตัว SSR Plus นี่น่าจะเป็นแบบขั้นสุดแล้วใช่ปะSSR นามิเนี่ยมีอยู่ในโค้ดที่อุกุส่งที่อุกุโพสให้ด้วยนะ ก็คือ มัน คือจริงๆอ่ะมันได้ SSR นามิใช่ไหม แล้วมันก็ได้แบบไอเทมอื่นๆ แต่ประเด็นคือกูแคปไม่ทัน <laughs> ก็เลยไม่ได้มีภาพนามิไป แต่ว่าโค้ดที่ให้เนี่ยมันก็มีอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวในคลิปนี้กูจะใส่โค้ดไว้ใต้ description ด้านล่างด้วยละกัน เพื่อที่จะแบบใครที่ โหลดเกมนี้มาเล่น แล้วยังไม่เคยเติมโค้ดนี้ก็ลองไปเติมดู แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ แล้วเป็นแฟนวันพีชลองเล่นดู มันเล่นเรื่อยๆสนุกดีค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะแบบ ไม่ต้องมาคอยอัพเลเวลเอง ไม่ต้องมาคอยอัพแบบ status อะไรเงี้ย คือเป็นเกมที่ไม่ต้องคิดเยอะนึกออกไหม <laughs> กดกดกดอย่างเดียวอะไรเงี้ย มา อันนี้ เรากดกาชาไปหนึ่งรอบละ ซึ่งก็ตัวที่ดีที่สุดน่าจะเป็นคลาวตัวนี้เนาะ แต่ไม่ชอบอะ <laughs> ไม่ใช่ตัวที่ชอบอะ มันก็เลยแบบ <sighs> โอเค ได้เป็นหนึ่งรอบละ ซึ่งกูสามารถที่จะกดได้อีกรอบนึงทุกคน <laughs> โอเคกลับมาแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ <laughs> พยายามไปหาอยู่นะว่าเฟรมมันคือตรงไหน แต่ว่าคือเห็นแล้วล่ะเฟรมอะ แต่ว่ามันเหมือนแบบ มันใช้หลายอย่าง แล้วก็เหมือนแบบมันต้องซื้อหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ เขาข้ามไปก่อนละกัน ตอนนี้ตรงพอยต์นี่ก็ปล่อยมันไปละกัน <laughs> ใครรู้บอกด้วย เราจะมากดกาชาที่เหลืออีก10ใบนะคะ มันก็จะเป็นกาชาแพ็คแบบนี้เนาะ อ่ะ จัดไป ดูซิว่ารอบนี้จะได้ตัวอะไร โห กากมาก รอบนี้กากมาก ไม่มี SSR เลยอะ กากมากอะโอ้มีอันนี้ Recruit อันนี้อีก10 R กดไปให้หมดนะคะ คือ ไอตัวกาชาอันเมื่อกี้น่าจะ work สุดแบบแพ็คอันเมื่อกี้เพราะอันเนี้ยคือแบบเป็นแบบ basic normal มากนะคะ ตัว advance อันเนี้ยน่าจะดีสุด แล้วก็มันมีตัว friendship ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะได้ค่าที่มาจากแบบส่งหัวใจให้เพื่อนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งกูยังไม่เคยลองนะคะ ใครอยาก add ก็กู add มาได้ add กันยังไงวะเดี๋ยวนะ ต้องใส่ nickname หรือว่า ID นั่นเอง ซึ่ง nickname ของกูกูก็คือกูกู อันเนี้ย nickname ฉันเอง ปั๊ม no result ว่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว หรือ ID ใช่ไหมอ่ะทุกคน ID คือดู ID ดิอย่างยาว ID คืออันนี้ เดี๋ยวกูกูก๊อปให้เราไว้ใน description แล้วกันเนาะ แล้วก็ ชื่อก็คือชื่อกูกูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกูกูลองเปลี่ยนอันนี้ให้เป็นตัวอื่น โอ้ยนี่ไงชอปเปอร์ได้ชอปเปอร์มาใหม่ทุกคน เลือกชอปเปอร์ไปนี่ โปรไฟล์เป็นรูปชอปเปอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองหากันเข้ามาดูแล้วกัน โอ้มีอันนี้เนี่ยมันมีอันนี้นะคะที่แบบ เหมือนเราอะสามารถที่จะเคลมได้อันใดอันหนึ่งเมื่อเราถึงเลเวลที่เขากำหนดนะคะ อย่างตอนเนี้ยถ้าถึงเลเวล 41 ใช่ไหมเราจะสามารถเคลมอันไหนก็ได้ ซึ่งแบบโอ้แล้วไม่ถูกเว้ยระหว่างลูฟี่กับมีฮอก ซึ่งมีฮอกก็คือเก่งมาก แล้วลูฟี่ก็คือแบบ จะเล่นเรื่องนี้มันก็ต้องมีลูฟี่ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีลูฟี่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งแต่ว่ามันเป็นลูฟี่ที่แบบ มันเป็นลูฟี่ระดับ R ไม่ใช่ระดับ SSR นะคะ ระดับที่ดีที่สุดก็คือ SSR บวก ซึ่งตอนนี้มีตัวนี้ ไม่ชอบอ่ะ ไม่อยากได้อ่ะ <laughs> อ๋อ ตัวกูกูเลือกตัวโปรไฟล์เป็นชอปเปอร์ใช่ไหม มันก็เลยเป็นรูปชอปเปอร์วิ่ง <laughs> น่ารักอ่ะ โอเค อันนี้สู้ได้ งั้นเดี๋ยวเราสู้อันนี้นะคะ ไปลองดูกัน โอเค โอ้ชอปเปอร์นางแปลงร่าง
これが俺の科学の力。
ตัวนี้ก็คือ
焼け焦げろ
อ๋อเราอาจจะมองไม่ทันนะ เพราะว่ามันเร็ว โอ้โห ปรับระดับเป็นคูณ2ซันจิ ซันจิ แบบ โจมตีแบบ โจมตีเดี่ยวหนักมากอะซันจิ <laughs> เป็นชอปเปอร์ วิ่งไปวิ่งมาน่ารักมากเลย อุ๊ย เจอกับตัวนี้อะ You are too strong enemy defeat อ้าวมีงี้ด้วยเหรอ <laughs> ฉันเก่งเกินไปอย่างงี้ ยอมแพ้ซะงั้น ได้ด้วยเหรอ เออ ก็ดีนะ ก็ไม่ต้องสู้ใช่ไหม เออ มีการแบบ เก่งเกิน ก็เลยไม่สู้ด้วยอ่ะจัดไปอ่ะได้ เลิศ โอ้ย คุณกระเทยคุณแม่ อ๋อ กระเทยคุณแม่สู้นะคะอาจัดไปนะคะ เพราะฉะนั้น จริงๆเรามีเพโลนาที่เลเวล60อยู่นะ แต่ อยากดูชอปเปอร์ฮิว <laughs> ขอดูชอปเปอร์ฮิวหน่อย อันนี้น่าจะสูสีนะ ดูจากพลังแล้ว อีกตัวหนึ่งที่อยากได้มากๆคือลอ คือถ้าได้ลอก็คือจบ ฉันจะเอา <laughs> ฉัน ถีบไอ้ตัวพวกนี้ออกไป คือตอนเนี้ยเลือกมากไม่ได้ ตอนนี้เลือกมากไม่ได้ เลือกเฉพาะตัวที่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ <sighs> ถ้าได้ยินเสียงเด็กๆ แบบใน background อะไรเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะ เด็กๆเล่นอยู่ใกล้ๆนี้นะคะ แฟรงกี้ บรูคก็อยากได้อะจริงๆอะ อ๋อลืมบอกไปหลายๆคนบอกว่าเอ้ยทำไมอุกุไม่ค่อยโพสเพจเลย เพจ Facebook อ่ะ คืออุกุโดนแฮ็ก ID Facebook ทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยก็ ไม่สามารถ manage ได้แบบ full function แต่พอดีโชคดีมี ID อีก ID หนึ่งที่แบบแอดไว้เป็นแอดมิน ก็คือสามารถที่จะเข้าไปโพสในเพจได้แต่ว่าไม่สามารถปรับเปลี่ยนอย่างอื่นได้เลยก็คือ full function ไม่ได้นั่นเอง โดนแฮ็ก ID เฟซเก่าไปแล้วนะคะ ซึ่ง <laughs> เซ็งมากเลยทุกคน เอากลับคืนมาไม่ได้อ่ะ เพราะว่าคนที่แฮ็กไปอ่ะ เขาแบบ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แบบ two factor ของกูอ่ะ ซึ่งแบบเซ็งมาก ตอนนี้ก็ยังเอาคืนมาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ใน YouTube ยังอัพได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันไปก่อนละกันนะ เฮ้ย อาจจะชนะก็ได้หรือเปล่า เรียบร้อยเลยอีก2ตัว เราเหลือ3ก็ไม่แน่ เดี๋ยวชอปเปอร์จะตายแล้วอ่ะ ชอปเปอร์ จะ heal ไหมลูก เฮ้ย เอาแล้ว ชอปเปอร์ heal จ้า เรียบร้อย เราต้องชนะ ชนะ ชนะ เยี่ยม โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ซื้อตัวนี้กันนะก็คือตัวโซโลนั่นเองก็คือไปดูในของต่างประเทศอะเขาบอกว่าถ้าเติมเงินครั้งแรกนะคะก็จะได้เป็นโซโลมานะเพราะฉะนั้นโซโลเนี่ยควรค่าที่จะเก็บเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อโซโลกัน อ่ะ successful เรียบร้อยนะคะเราก็จะได้ของมาดังนี้แล้วก็ได้ VIP มา180นั่นเองอันนี้ก็คือเฟรมนั่นเองนะคะ เรียบร้อยจัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้สามารถเคลมได้ด้วยเอ้ยดีอ่ะคุ้ม เขาบอกว่าถ้าเติมเงินครั้งแรกจะได้โซโลด้วย นี่ คุ้มสุดอะไรสุดแล้ว นี่แหละที่อยากได้ประเด็นอะ <laughs> อันนี้คือที่อยากได้ก็คืออยากได้โซโลนั่นเองทุกคนเย้ ได้โซโลมาแล้วนะคะขอเข้าไปยนโฉมโซโลนิดนึงเพราะว่าโซโลอ่ะแบบ เขาบอกว่ามันเป็นตัวที่ คุ้มค่าแก่การปั้นพูดอย่างนี้ดีกว่าคุ้มค่าแก่การปั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะลอง โซโลก่อนเลยนะเพราะว่ามันเป็นระดับ SSR ด้วยเพราะฉะนั้นค่อนข้างคุ้มนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกัน โซโลเนี่ย ไหนลองดูดิถ้า เอาง่ายๆเลยนะถ้าสมมติว่าเราอัปเกรดถึง ระดับ นี่อ่ะ51ไป อัพอย่างไวคือเป็นของที่ต้องมีจริงๆคนคนนี้นะคะ อ่ะสมมติว่าเรามาถึง นี้แหละเราเบรกอีกหนึ่งรอบก็คือจะได้ skill เพิ่มเห็นไหมได้ skill เพิ่มมานะคะตอนนี้มี3 skill แล้วเพราะฉะนั้นโซโล ที่เลเวล66นะคะ ATK อยู่ที่ 4,200 ถ้าเราเทียบกับตัวอื่นน่ะ ซันจิ ATK 6,100 ถือว่าโอเคมากๆนามิเป็นสาย ATK เหมือนกันอยู่ที่ 4,000 นะคะ แล้วก็จริงๆคือเลิศนะเราดูที่คลาว 3,000 เฮ้ยโซโลคือ work นะเอาจริงๆอะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ชุดให้สักหน่อย quick equip ไปเลยนี่ 4,800 ไปสิ เป็นไงล่ะเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย งั้นเดี๋ยวขอจัดทีมใหม่หน่อยคือกูว่า <laughs> รู้สึกว่าเราอ่ะอย่างที่บอกไปว่าเราควรจะต้องมีตัวที่ยิงแบบ <laughs> นี่เขายืนคู่กันได้ไหมอ่ะเขาจะไม่กัดกันใช่ไหม <laughs> คือต้องมีตัวที่แบบสามารถที่จะ โจมตีเดี่ยวได้หนักๆนะคะซึ่งใน คลิปของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าซันจิเนี่ยถ้าได้มีฮอกมาจะดีกว่า นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีฮอกเพราะฉะนั้นซันจิไปก่อน <laughs> เขาบอกว่ามีฮอกคือ the best ของสายโจมตีแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย Kukku คิดว่า Kukku อาจจะ เลือกมีฮอกนะ ไออันที่เราให้ทุกคนดูกันไปอะ ว่าแบบ เอ้ย เราจะเลือกอะไรดีอะไรเนี่ย อันนั้นน่ะ น่าจะเลือกมีฮอกนะคะ คิดว่านะ เพราะว่ามีฮอกคือเก่ง เก่งมาก นะคะ เก่งไม่เก่ง ถ้าลองมาเล่นก็จะรู้จริง มีฮอกคือโหดมากจริงอะ อ่ะ นี่ อันที่กูหามานาน <laughs> ที่แบบตอนแรกใช่ไหม ในตอนแรกเนี่ยพยายามหาตัวนี้นะคะ คือเหมือนกับแบบมันสามารถเอา point เนี้ยมา convert ใช้ทำอะไรได้ อย่างอื่นได้อีก อย่างเช่นแบบเนี่ยสามารถกดกาชาได้อีก ก็คือ point ตัวเนี้ยเวลาเรากดกาชาไปมันจะได้ point กลับคืนมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะสะสม point นี้ให้ได้ครบ 1,000 แล้วก็แบบสามารถ recruit ตัวละครเพิ่มได้ แต่ว่ามันไม่ คือฟังก์ชันเนี้ยมันไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเรายังไม่เติมเงิน ซึ่งเมื่อกี้กูเติมไปแล้ว ถูกๆอ่ะ เติมถูกๆ เติม200อ่ะ เติม200ได้ของเพียบเลยนะ ก็เติมถูกๆไปเรียบร้อยแล้ว มันก็ activate ฟังก์ชันนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ฟังก์ชันนี้มาแล้ว ซึ่งเลิศนะ <laughs> เราก็สามารถที่จะไปกด recruit ได้นี่ อุ๊ย ใครอ่ะ อ๋อ ยิบ <laughs> อีตานี่ อี ตาคนนี้ คือบางทีมันได้ตัวที่เราแบบไม่ค่อย work แบบตัวไม่ดีอย่างเงี้ย ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปใช้ในการอัปเกรดตัวที่เราชอบได้ค่ะทุกคน อ่ะ มีอันนี้ recruit 10 จัดไป เฮ้ย เราได้อะไรสักอย่าง ชื่อเราขึ้นข้างบน อ๋อ ได้อิตานี ใครวะ เดี๋ยวนะ ลุงมันใครอ่ะ เอามาดูในฮีโร่ของเราแล้วก็แบบ เอ้ย ทำไมเนี่ยมันมีตัวที่เราไม่ใช้อยู่นะคะ อย่างเนี้ย ไอตัวพวกเนี้ย เฮ้ย เราไม่ใช้ อย่าเพิ่งไปย่อยทิ้งนะทุกคน อันนี้ต้องระวังนิดนึง อย่าเพิ่งไปย่อยทิ้ง เพราะว่าเราอะ เวลาที่เราจะอัปเกรด ตัวของเราเนี่ยสมมุติว่าเราจะอัปเกรดนามินะคะ นามิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทางต่างประเทศค่อนข้างแนะนำนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ระดับแบบสูงสุดก็จริง แต่นามิอ่ะเป็นตัวละครที่อัปเกรดง่ายค่ะ ก็คือมันหาของมาอัปเกรดได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะอัปเกรดขึ้นสูงๆได้ง่ายกว่าตัวอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นปะ อันเนี้ยใช้คูมาในการอัปเกรดเห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวที่เราไม่เล่นนะบางทีมันต้องเอามาใช้ในการอัปเกรดนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ เนี่ยช่องสุดท้ายที่แบบ ให้ใช้ การ์ดตัวละครตัวไหนที่มันเป็นสายเดียวกันนี้นะคะ ที่เป็นสายตัวนี้ 3 ตัวอย่างเนี้ยถ้าเราไม่ใช้ใช่ไหม อุซบ อันนี้เป็นอุซบเลเวล1ที่กลุ่มไม่ได้อัปเกรดอะเนาะมันก็สามารถเอามาใช้ได้เนี่ยแบบเนี้ยก็สามารถอัปเกรดนามิได้แล้วเว้ยเฮ้ย แต่อุซบเนี่ยกูคิดว่ากูจะไม่อัปเกรดมันนะ คือด้วยส่วนตัวไม่ได้ชื่นชอบมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะลองอัปเกรดนามิเลย ไหนๆก็มีของครบแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเมื่ออัปเกรดแล้วคิดว่า skill น่าจะอัพเพิ่มนะคะ คือตัวนี้ นะ เป็นสาย support ที่ค่อนข้างดีนะคะของนามิ ไม่ใช่สาย support ดิเป็นสายโจมตี นามิเป็นสายโจมตีที่ค่อนข้างโอเคนะคะ แบบ damage เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage อะไรแบบนี้นะคะ เรามา ปรับ นี่เห็นไหมอัปเกรดเรียบร้อยนะคะ power เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเยอะนะเนี่ย level max นะคะ จาก 100 เป็น 145 แล้วก็ power เนี่ยจาก 23K เป็น 34K อ่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะ ตัว skill เนี่ยนะคะ ก็อัพจาก level 1 เป็น level 2โอเค ถ้าเราทำอีกรอบ skill ที่ 2 จะอัปเกรดอ๋อเข้าใจแล้ว ก็คือ skill เนี่ยเราไม่สามารถอัพเองได้โดยปกตินะคะ คือไม่สามารถกดอัพได้ แต่เราต้องอัปเกรดตัวละครเพื่อที่จะอัพ skill นั่นเองนะคะ ก็จาก ATK 30% จะเป็น 40% นั่นเอง อยู่ 2 turn ใช้ตัวไหนได้บ้างอะ โอ้โห ไม่สามารถนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องหาการ์ดตัวอื่นๆมาเพิ่ม อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างนะคะที่ บอกทุกคนไว้ว่าตัวที่เราไม่ใช้เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะอัปเกรดตัวไหนเนี่ย เราต้องใช้มันเหมือนกัน ใช้ตัวที่เราไม่ใช้นี่แหละมาเป็นการย่อยมาอัปเกรดตัวอื่นนะคะ แล้วก็พวกตัวต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเนี่ยมาเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันนะคะ พอได้ตัวเพิ่มเราก็จะมาเก็บตัวเพชรชมพูเพิ่มได้ด้วยนะคะ เพชรชมพูนี่หาได้ภายในการเล่นเกมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ นี่แล้วมันก็จะมีพวกแบบแพ็กเกจนู่นนี่นั่น นะ เราสามารถที่จะเติมได้ เอาไว้เติมพรุ่งนี้บ้างนะคะ <laughs> เติมกรุบกริบ เพราะฉะนั้นวันนี้เติมไป 200 ก็ได้โซโลมา ถือว่าคุ้มมาก ก่อนที่เราจะจากกันไป เดี๋ยวเรา เอาโซโลไปเล่นดีกว่า คือเท่าที่ดูเนี่ยเพโรนานะคะ เพโรนาเนี่ยเขาเป็นสาย support นะคะ เหมือนกับชอปเปอร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถปั้นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แต่ด้วยความที่ชอบชอปเปอร์นึกออกปะเราชอบชอปเปอร์ <laughs> ต้องปั้นชอปเปอร์สิ ชอปเปอร์เนี่ยมี skill heal นะคะ heal เพื่อน 3 คน แล้วก็เพิ่ม ATK ด้วยตัวนี้เป็นตัวที่ต่างนะคะ ก็คือชอปเปอร์เนี่ยนอกจากเป็นสาย support ที่ heal เพื่อนแล้วเนี่ยยังเพิ่ม ATK ด้วย ซึ่ง ตัวเพโรนาเองเนี่ยไม่ได้เพิ่มในส่วนของ ATK นะคะ แต่ว่า heal เพื่อน 4 คน ขอปั้นชอปเปอร์หน่อย ชอปเปอร์มันโจมตีได้ค่อนข้างโอเคด้วยนะประเด็นนะ เดี๋ยวนะ นี่ไง HP 15% ATK 10% นะคะ ก็มาปั้นชอปเปอร์ขึ้นมาเรียบร้อยได้ skill ที่ 3 แล้วนะคะชอปเปอร์เลเวล 66 ไปก่อน เอ๊ะเดี๋ยวชอปเปอร์ใส่ของเรียบร้อยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสู้สักหนึ่งแมตช์สู้สักหนึ่งแมตช์เอาชอปเปอร์ไปนะคะ เฮ้ย ได้อยู่แหละ 154K กับ 181K มั้ง คิดว่านะ <laughs> กูกูคิดว่ากูกูต้องหาตัวแทงแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าตัวแฟรงกี้อะมันไม่ได้แข็งแกร่งด้านแทงขนาดนั้น อาจจะต้องหาตัวแทงเพิ่มนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นแบบเกมที่เล่นได้แบบไม่เครียดอะแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นก็คือมัน auto เล่นให้ได้เลยอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะกดกดกดไปนะคะ ไม่ต้องเป็นแบบไม่ต้องแบบมานั่งคำนวณว่าแบบอัพ ATK อัพ STR อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือน MMORPG เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเกมค่อนข้างเล่นง่ายนะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบวันพีก็แนะนำตอนนี้ชอปเปอร์โกรธอะทุกคน <laughs> เห็นไหมชอปเปอร์โกรธคือภาพมันเร็วๆหน่อยเพราะว่ากูแบบคูณ3อยู่นะคูณ3ตอนนี้แฟรงกี้ตายไปแล้วอะนี่เห็นไหมแฟรงกี้อะไม่อึดพอนี่โหโซโลได้เป็น MVP เลยทุกคนเป็นไงล่ะ ของเขามันแน่จริง โอเคค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวกูจะมาอัปเดตกันอีกรอบละกันว่าเกมนี้มันเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าด้วยความชื่นชอบวันพีชอะกูก็ชอบเล่นนั่นแหละ <laughs> พอได้เห็นตัวละครวันพีชนะ โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกด subscribe ช่องด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย